พี่น้องครับ วันนี้ผมกับคุณแอนมาเนี่ย ผมจะสรุปให้พี่น้องสั้นๆเข้าใจ เรื่องเขาพระวิหารตามสไตล์เมืองไทยรายสัปดาห์
ค่ะ
นะฮะโดยที่ พี่น้องเมื่อกี้ฟังผู้เชี่ยวชาญทุกคนพูดแล้ว นะฮะ ฟังผมพูดอีกครั้งหนึ่งเป็นการตอกย้ำแต่ทุกคนจะเข้าใจ ผมจะเอาแผนที่ขึ้นให้พี่น้องดู นะฮะ ง่ายๆพี่น้อง พี่น้องเห็นตรงที่ผมใช้ลูกศรชี้ไหม ตรงนี้ก็คือจังหวัดอุบลราชธานีเขาเรียกว่าช่องบก สีน้ำเงินเนี่ยพี่น้อง เอาลูกศรหายไปแล้วมันหายไปได้ยังไงวะ ช่องบกตรงนี้พี่น้อง เป็นสีน้ำเงินไล่มาเรื่อยๆพี่น้อง ไล่มาเรื่อยๆมาจนถึงตรงนี้ที่ผมหยุดตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่เขาเรียกว่าช่องสงำ จังหวัดศรีสะเกษ จากช่องบกตรงนี้นะพี่น้องไล่มาถึงช่องสงำ เป็นระยะทางหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตร คุณแอน
ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตร พื้นที่เป็น หน้าผา เป็นสันปันน้ำ หนึ่งร้อยสี่ปีที่แล้วประเทศไทยสยามกับฝรั่งเศส เดินสำรวจจากช่องบก มาจนถึงช่องสงำตรงนี้ ไอ้ฝรั่งเศสไอ้เศษฝรั่งมันก็บอกว่า เออใช่เพราะว่าเมืองไทยอยู่บนหน้าผาข้างล่างนั้นเป็นเขมรเพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่บนหน้าผานั้นคือดินแดนไทย แล้วมันก็เซ็นสัญญากับเรา ว่าจากช่องบกตรงนี้มาจนถึงช่องสงามนั้น ไม่ต้องปักหลักเขตแดนพี่น้องเพราะว่ามันบอกว่าเป็นของไทย ตามสภาพภูมิศาสตร์ มันก็บอกว่ามาเริ่มปักหลักเขตแดนกันเขตที่หนึ่งตรงนี้ ตรงเสาสีแดงเนี่ยพี่น้องเห็นใช่ไหมพี่น้อง ถ้าพี่น้องเห็นที่ผมชี้ปรบมือให้หน่อยให้ผมได้ยินหน่อยว่าตามผมมา นั่นคือหลักเขตที่หนึ่งที่มันปักกันกับเรา ไล่ลงมาเรื่อยๆตามเส้นสีแดงมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงหลักเขตที่จังหวัดตราด หลักเขตที่เจ็ดสิบสามพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วคุณแอนหลักเขตที่หนึ่ง ไล่มาถึงเจ็ดสิบสามนั้นปักมาหนึ่งร้อยกว่าปีแล้ว ร้อยกว่าปี หลักเขตพังทลายหลักเขตหลุดมีคนยกหลักเขตข้ามเข้าไปฝั่งไทยมั่งข้ามเข้าไปฝั่งเขมรมั่ง ก็เลยมีความไม่ชัดเจนใช่ไม่ใช่พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ที่ถูกต้องที่เขาจะทำกันก็คือว่าเขาต้องเอาคณะกรรมการเขตแดน มาพิจารณาตั้งแต่หลักเขตที่หนึ่งมาถึงเจ็ดสิบสาม ว่าหลักเขตที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนใช่ไม่ใช่พี่น้อง แล้วมันทำหรือเปล่า มันไม่ได้ทำทำไม เพราะว่าไอ้รัฐบาลเฮงซวย ตั้งแต่สมัยสมัครสมชายมาถึงรัฐบาลชุดอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มันไปยอมเขมร ด้วย เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มันบอกว่า ให้เริ่มปักหลักเขตแดนกันใหม่ในพื้นที่สีน้ำเงินตรงนี้ไงพี่น้อง ที่เป็นของเรามาเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วพี่น้องเข้าใจหรือยัง มันผิดตรงนี้ มึงมาปักหลักเขตแดนที่ทำสัญญากันเรียบร้อยแล้วเป็นของกูได้ยังไงใช่ไม่ใช่พี่น้อง
คือนั่นหมายถึงว่าผ่านมาร้อยกว่าปีเขมรก็ไม่เคยแหกปากบอกว่าเนี่ยมันผิดแต่เพิ่งจะมาแสดงท่าทีเมื่อ เอ็ม โอ ยู สี่สาม ปรากฏใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ที่สำคัญปัญหาไม่ได้คือเขมรมันไม่ได้แหกปากมันเรื่องของเขมรใช่ไม่ใช่ แต่ว่า เรื่องของไทยก็คือเสือกไปสมรู้ร่วมคิดกับมันนะพี่น้องเข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นายกอภิสิทธิ์พูดตลอดเวลาพี่น้อง จำได้หรือเปล่าพูดตลอดเวลาว่าผมยึดหลักสันปันน้ำ ผมยึดหลักสันปันน้ำถ้าคุณยึดหลักสันปันน้ำ แล้วคุณจะอนุญาตให้มันมาเริ่มปักเขตในเขตพื้นที่สีน้ำเงินได้ยังไงล่ะใช่ไม่ใช่พี่น้อง แสดงว่ายึดหลักสังสันปันน้ำแต่ปากแต่ลิ้น คงจะใช้ลิ้นเก่ง พูดเก่ง แต่ในข้อที่จริงมันไม่ได้ยึดหลักสันปันน้ำเพราะว่ามันเสือกไปยอมให้เขมรใช้หลักมาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนไงพี่น้องเข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้นแล้วไอ้พื้นที่สีน้ำเงินเนี่ยเป็นพื้นที่ของไทย พื้นที่ข้าใครอย่าแตะใช่ไม่ใช่พี่น้อง มันต้องเริ่มตรงนี้พี่น้องตรงมันต้องเริ่มไอ้ตรงเสาสีแดงตรงนี้พี่น้องเห็นใช่ไหมเห็นลูกศรที่ผมทำให้ดูไหม มันต้องเริ่มตรงนี้ แล้วเผอิญไอ้ปราสาทเขาพระวิหารมันก็อยู่ในพื้นที่เส้นสีน้ำเงินด้วยใช่ไหมใช่ เมื่อศาลโลกพิพากษาว่า ตัวปราสาทพี่น้องตัวปราสาทเป็นของเขมร แต่เขาไม่ได้บอกว่าพื้นที่ข้างๆเป็นของเขมรเขายังละไว้เป็นที่เข้าใจเป็นของไทย ก็เลยถามนายอภิสิทธิ์ว่า แล้วไอ้ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรรอบๆปราสาทเนี่ย เขมรเอาสิทธิ์สมัยไหนมาอ้าง ที่จะมาทำเป็นมรดกโลกใช่ไม่ใช่พี่น้อง ถ้าเองจะขึ้นมรดกโลกคุณแอน
ค่ะ
เองก็ขึ้นเฉพาะตัวปราสาทสิใช่ไม่ใช่พี่น้อง รอบๆตัวปราสาทไม่ต้องมาขึ้นมรดกโลก ที่ ที่น่าสนใจมีอยู่สองสามข้อพี่น้อง ประการแรก นายกอภิสิทธิ์พูดตลอดเวลาว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม นั้นให้ประโยชน์กับไทย ให้ประโยชน์กับไทยตรงไหน ให้ประโยชน์กับไทยตรงที่ว่า ทำให้มีการเจรจาได้ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วสหประชาชาติจะเข้ามาแทรกแซง โกหกตอแหลพี่น้อง ผมขอยืนยัน โกหกตอแหล ทำไมถึงโกหกตอแหลเพราะว่าเราพิสูจน์ชัดว่าในกฎบัตรสหประชาชาติมีชัดเจนว่าการพิพาทระหว่างประเทศสองประเทศสหประชาชาติจะเข้ามาเสือกไม่ได้พี่น้อง พอเราเถียงตรงนี้ออกมา ก็พูดไม่ออก ก็พูดไม่ออก
ช่วงหลังมาเขาไม่ค่อยพูดประเด็นนี้แล้วนะคะ เพราะเหมือนกับว่าเขารู้แล้วแหละว่าคนส่วนใหญ่รู้ รู้ว่าเรื่องของสองประเทศสหประชาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ได้ เขาก็เลยพูดเรื่องนี้น้อยลงไปมาก หรือแทบจะไม่ได้พูดเรื่องนี้เลย
และพูดต่อว่าเพราะมี เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ทำให้มรดกโลกเลื่อนออกไปได้สองครั้ง
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่จริงอีก
ค่ะ
มรดกโลกเลื่อนไปไม่ใช่เพราะ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม มรดกโลกเลื่อนออกไปก็เพราะว่าพื้นที่รอบปราสาทเขาพระวิหารยังจัดการไม่เสร็จใช่ไม่ใช่พี่น้อง เพราะว่าเรามีทหารเราอยู่ที่นั่น มันถึงเลื่อนออกไป พี่น้องจำได้หรือเปล่าที่นายกอภิสิทธิ์ ขึ้นเวทีที่สนามกีฬาไทยดินแดง ดู เอส ที วี ใช่ไหมวันนั้นพี่น้อง ที่เขาบอกว่าเขายอมรับว่าเขมรรุกล้ำที่ของไทย เมื่อเขายอมรับเขมรรุกล้ำที่ของไทยเราก็ถามว่าจะทำยังไงเขาบอกเขาจะประท้วง พอเขาบอกเขาจะประท้วงเราก็บอกคุณประท้วงมาสิบสี่ครั้งแล้วคุณจะประท้วงให้ถึงหนึ่งล้านแปดแสนครั้งหรือยังไง